บอกบอกแล้วบอกบอก
สวัสดีคร
<laughs> สัวัสดีครับ
บ ครับผมวันนี้มาพบกับทูและ
สวัสดีครับน้องทู
ครับผมนะมาพบกับทูแล้วก็พี่นัทกฤษฎาคุดคา
สวัสดี เออ นะ
ครับผมนะวันนี้ทูขอเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวนี้ดีกว่า
นะ
สีดำดุเลยนะครับคันนี้เป็น
ครับ
Honda CR-V นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ มาในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ไหมครับ
เครดิตดีฟรีดาวน์รถปี สองพันแปด ดูความฉ่ำของสีเขาดูไฟหน้าเงากริป
ครับ
นะ ไฟหน้าเงากริปเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้
อันนี้
กันชนด้านหน้าก็สวยงามนะครับสีดำมืดตึ๊บเลยนะดำดำเงาเงาเลยนะครับ
ครับ
เห็นไหมสวยงามนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างสองฝั่งมาครบนะครับ
ครับ
ผ่อนเดือนแล้วประมาณ เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันกว่าบาทเงินเดือนหมื่นห้าซื้อคนเดียว statement ดีสลิปคาร์บอนทำงานผ่านโปรแล้ว
ถูกต้อง ครับผม
พักบ้านตัวเองพักบ้านเช่าค้าขาย
สวยงามเครื่องยนต์เบนซินไม่ติดแก๊ส
นะสองพัน
ครับผมแรงๆ
เค ยี่สิบ เอ
ใช่ คันนี้มาพร้อมแม็กด้วยพี่นัทแม็กประมาณขอบเท่าไหร่ครับคันนี้
ครับ คันนี้แม็กนะครับลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นอ่าคล้ายๆลาย Advanced อาร์ จี อะนะ
ครับผม
นะครับก็จะเป็นขอบสิบเจ็ด
ครับผม
นะ
รถปีศูนย์แปดแต่คันนี้เขาให้ไฟเลี้ยวมุมกระจกมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วหูกระจกที่สำคัญไม่ได้สีดำด้านนะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เป็นดำเมทัลลิกนะครับดำเงานะ สวยงามนะครับอ่า เห็นไหมกับรู้สึกตรงนี้เขาจะมีเขาเรียกเป็นเหมือนกับข้างประตู
อ่า ใช่กาบข้างประโยชน์มันก็คือการกระแทกได้
ในส่วนของไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะนะ CRV คือไฟท้ายจะยาวๆและใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นะ
ไม่รู้จะยาวไปไหน
ไฟท้าย เออไฟท้ายนี้ตั้งแต่บนจรดล่างเนี่ยเกือบเมตร
หลังคาจดกันชนน่ะ
เออนะสวยงามนะครับ
นะครับ
แล้วไฟดูที่สำคัญไฟเห็นไหมแดงฉ่ำจริงๆนะครับ แดงเงาเงาใสๆเลยนะ
ครับ ครับไฟเบรกแดงก็แดงครับ
ถูกต้อง
ครับไฟถอยขาวก็ขาวนะครับ
ครับผม
ครับ
นะ สวยงาม รู้สึกตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังด้วยหรือเปล่าพี่นัท
มีครับสี่จุด
นะอ๋อมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับ
นะครับ
อ่าภายใน
เนี่ยภายในเขาสีเบจ นะครับภายในสีเบจ
ใช่ ภายในจะ ออกอารมณ์เรียบหรูนะ สีเบจเนี่ยเวลานั่งอยู่แล้วมันดูหรู
สว่างสว่าง
อ่า
ข้อดีของ Honda คือภายในเขาเน้นสีสว่างแล้วมันเลยทำให้ดูหรูหรา ก็มีที่ชาร์จอยู่ด้านหลังนะ
เออนะ
ที่วางของตรงนี้ก็ได้อยู่ประมาณสักอ่าสี่กิโลได้ นะครับใช่ป่ะโอ้ไม่สี่โทษทีครับ
อ่ะตรงนี้สาม สิบกิโล
สิบกิโล
นี่ อ่ะนิดนึงตะกล้อง
ถ้า CRV เนี่ยสิบกิโลนะ
นะ ตัวถาดแผ่นรองน้ำหนักสามารถรับได้สูงสุดถึงสิบกิโลนะครับ
ใช่
มีเพจ
ครับผม
บอก อ่ะด้านหลังอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าส่วนของภายในกันบ้างพี่นัท
ครับ มา
ใหญ่จะเป็นสีเบจนะ แต่ก็มีเล่นสี อ่า two-tone ดำมาบ้างเล็กน้อยนะครับนะ ก็พอดี
ครับ
match กับตัวรถนะ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ
ครับ
ภายในเป็นสีเบจสลับดำก็โอเค
ครับ
นะครับ ดูสวยงาม ดูหรูหราดี ที่สำคัญเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจแล้วค่อนเบาะค่อนข้างใหม่นะคันนี้เจ้าของดูแลดีมากเลย
ครับผม
นะครับเห็นไหมเบาะค่อนข้างใหม่นะเนี่ยการพับเบาะนะครับเขาจะแยกเป็นสามตอนเลยบางตัวบางรุ่นแล้วกันจะแยกเป็นสองตอนแล้วตอนเดียวแต่คือคันนี้นี่คือ ตอนที่หนึ่งปรับเบาะตัวเดียวได้นะครับ แถวกลาง
ครับ
สามารถปรับได้นี่สามารถปรับแยกได้นะครับไม่ต้องลงคู่นะครับแล้วตัวที่สามนี่ก็จะมาลักษณะนี้นะปรับแยกได้ถ้าคุณพับทั้งสามตัวพร้อมกันเนี่ยก็จะใช้สอยประโยชน์อย่างที่ทูแจ้งไปเมื่อกี้คือสามารถขนของได้พอสมควรครับ มีเท้าแขนด้านกลางนะครับวางแก้วได้สองแก้ว
ด้านหน้านะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็เครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี หก แผ่นธรรมดานะครับแอร์หมุนมือธรรมดานะครับ
อืม
แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี multifunction หนึ่งข้างสำหรับ cruise control
ครับผม
นะครับผม ครับ
เบาะของของเขาค่อนข้างใหม่และสะอาดมากๆแล้วค่อนข้างตึงเป๊ะจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่นะ
นะคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีริ้วรอยนะไม่คันนี้
ครับ Honda CR-V สองจุดศูนย์ S นะครับ คันนี้เป็นขับสองนะน้องภู
ขับสองครับ
ขับสองนะครับ ราคา
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอเคครับผม ยังไงผมกับน้องทูก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปิดไลฟ์ครับ สาม